มี skin ใหม่อันไหนเข้ามาบ้างเนี่ย ดูเหมือนจะมี4ตัวนี้เนาะ อันนี้ หุ่นนี่ หุ่นยนต์ กองทัพเสฉวน เป็นแพนด้าด้วย สุดยอดดีเหมือนกัน อันนี้ช่างเครื่องกล skin นี้ก็สวยดีนะ แต่เราคงไม่ซื้อหรอก เพราะเราก็ไม่ค่อยเล่นช่างเครื่องกลอยู่แล้ว และที่สำคัญเราไม่มีตังค์ ป่วย มัดนูน โอ้ย อันนี้เท่ เป็นผู้ป่วยกับนักจิตใช่ไหม อันนี้นักจิต ไลลา ก็ ใช่ไหม ราคาเท่ากันหมดเลย แต่แน่นอนว่าเราก็ไม่ซื้อ เพราะไม่มีตังค์นั่นแหละครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เอาผู้ป่วยเข้ามาเล่นครับ งานนี้ก็ผู้ป่วยได้ออกลงบ้างครับ แล้วก็มาพร้อมกับ skin มัดนูนครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ใช้บัตรเช่า skin มา เช่า1วัน ก็ นั่นแหละครับ ก็ใช้ skin นี้ ลองเอา skin นี้มาใช้ดู ก็ผมอยากรู้ว่าเวลาเข้ามาวิ่งใน map เนี่ย มันจะเท่มากแค่ไหน ติดสติกเกอร์เลย เอาผู้ป่วยมาโชว์ตัวซะหน่อย เฮ้ย เพื่อนโดนละ หัวใจเต้น น่าจะไล่เพื่อนอยู่แหละครับ งั้นปั่นไฟต่อแล้วกัน น็อกไปแล้วครับเพื่อน ได้ครึ่งหนึ่งพอดีเลยเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวฝากให้เพื่อนมาปั่นต่อแล้วกัน น่าจะมีเพื่อนมาแถวนี้บ้างแหละ โอเค จับนั่งเก้าอี้แล้ว เพื่อนคนอื่นไปช่วยไหม มีไหม โอ้โห ปั่นไฟ งั้นเราต้องมาช่วยเองซะแล้วล่ะ เฮ้ย เพื่อนจะวิ่งไปไหมน่ะ เอา ไม่ทันแน่นอน ต้องมาช่วยเองซะละ มาเฮ้ย เครื่องค้างเดียว มา ตีมา เอ้ย ไปเลยเพื่อน ดูเหมือนจะไล่ผมอยู่นะครับ ไล่จริงด้วยครับ ฮึบ เอ้ย วางไม้ ขวางไว้ก่อน เดี๋ยว วิ่งหนีก่อน ฮึบ เอ้ย เอ้า ติด โอ้ย เอ้ยเอ้ย ดันมาล้มหน้าเก้าอี้อีก เอ้า เพื่อนที่ช่วยไปโถ AFK อีก โอ้โอ้ โอ้ เพื่อนมีทริคช่วยที่ดีนี่นะ วางไม้ไปก่อน จะวนมาทางนี้ อ้าว ไม่สนละ วางไปก่อนแล้วกัน นั่นเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว จะล้มแล้ว เฮ้ย เอ้ย แรงเฮือกสุดท้าย ใช้ไปก่อน วิ่งหนีก่อน เออ ล้มละ โอ้ ไปนั่งเก้าอี้ครั้งที่สอง เพื่อนจะมาช่วยผมไหม ดูกันก่อน ดูจากสถานการณ์แล้ว มาแล้ว ทหารรับจ้างมาช่วยผมละ เอ้ย เออ ดี โอเค ฝันร้ายไม่เฝ้า รอดละ แต่ผมนั่งเก้าอี้อีกไม่ได้แล้วครับ ไม่นั้นตายแน่นอน แต่เครื่องก่อน ฮิวให้หน่อย โอเคเพื่อน นักบวชหญิงไม่ต้องไปช่วยละ ตาย เอาจริงคนที่เป็นนักบวชหญิงเขาเป็นเพื่อนผมเองเหรอครับ แต่ เขาน่าจะ AFK ไปแล้วล่ะ ก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน ไม่น่าไปช่วยเลย แต่ตอนไปช่วยยังวิ่งอยู่เลยนะ แสดงว่าเพิ่ง AFK โอ้ ทหารรับจ้างโดนอีกาแล้ว เอ้ย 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 ตรงนี้อยู่ไม่ได้ละ เดี๋ยวจะเจอเราขึ้นมาจะแย่เอา เดี๋ยววิ่งไป ที่อื่นก่อน งั้นไปปั่นเครื่องนั้นแล้วกัน มีเครื่องปั่นไฟตั้งอยู่ เครื่องนี้ไม่รู้ว่ามีคนปั่นหรือยัง โอ้โห 0% สรุปก็คือเราต้องปั่นใหม่ ฐานรับจ้างน่าจะกำลังจุกอยู่แหละครับ งั้นก็ฝากก่อนแล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวปั่นไฟก่อน แม่มดสาวก็น่าจะกำลังปั่นอยู่นะครับ ฐานรับจ้างน่าจะจุกได้นานอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าไม่น็อกตอนนี้นะ โอเค 50% ละ ตรงนั้นไง ปั่นเสร็จแล้ว แล้วก็จะเหลือตรงนี้อีก ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว เอ้า ตรงแม่มดสาวมัน 97% เหรอ มีเครื่องเหรอ โอ้ จุดเครื่องพอดีเลย เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน เฮ้ย อีกามา วนมาอีกฝั่งหนึ่ง อึ๊บ ฮึบ โอเค ตรงนั้นทหารรับจ้างไปเปิดละ แม่มดสาวบอกว่าอย่าช่วยเหรอ เฮ้ย โอ้ อีกาก็ไปตรงนั้นอีก ต้องวนกลับมาประตูเดิม นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย แต่ฝันร้ายก็เฝ้านะ แสดงว่าน่าจะรอตอนใกล้หมดเฟสแล้วน่าจะวาร์ปมา เอ้า ตรงนั้นก็มี ผมว่ามันน่าจะสลับแหละ ลองหลบอยู่ตรงนี้สักพัก น่าจะเปลี่ยนเป้าหมายเองแหละ ดูท่าจะไม่เปลี่ยนนะ เอายังอยู่ อีกาขึ้นละ แย่แล้วทีนี้ ส่งอีกาไปที่ทหารรับจ้างนะครับ จะยังไง จะเกิดอะไรขึ้น เอ้ย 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 มันมาทางนี้ ตาแดงยังอยู่ เฮ้ย เออวางไม้ไว้ก่อน วางไม้ไว้ก่อน อ้าว ไม่ไล่ผม ไปตรงนั้นละ งั้นระหว่างนี้เราต้องไปเปิดประตูฝั่งนู้น เป็นฮันฝันร้ายที่เรื่องเยอะมากเลย สลับกันไปสลับกันมา แต่ว่าดูเหมือนตอนนี้ จะไม่มีอีกามานะครับ น่าจะรอดนะครับ แต่ไม่รู้ทหารรับจ้างจะน็อกหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะไม่น็อกแหละ เอ้ย โอ้ อีกามาพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ประตูใกล้เสร็จละ เปิดสักที เพื่อน อยู่ไหนเนี่ย ทหารรับจ้างไปประตูนู้นเหรอ อ้าว นี่ไง อ้าว ไล่มาพอดีเลย โอเคเพื่อน โอเค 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 มา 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 เรียบร้อย เสมอครับ โอเคครับ ครั้งนี้มาอยู่ในนครที่ไม่เคยหลับไหลครับ กับผู้ป่วยคนเดิม สกินเดิม เอ้ย หัวใจ หัวใจ โอ้โห อึ๊บ อึ๊บ เอาติดอีก โดนไปทีนึงแล้วครับ ไม่น่ารอด ฮึบ สวย ทางนี้แบบ ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ ทันพอดีเลย แมรี่เดินตามมาเนี่ย โอเค ไม่ตาม เฮ้ย เจอเพื่อนพอดีเลย หยุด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  จะไปไหนเนี่ย ไกลเพื่อนซะด้วย ผมว่าถอยมาตรงนี้หน่อยดีกว่ากระจกมันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยว มันมาทางนี้ ต้องไปหาเพื่อนให้ฮิวให้ นั่นไงมาแล้วครับ เฮ้ย ขึ้นรถไฟไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย ยิงไม่ทัน ตอนแรกคิดว่าจะหนีได้แล้วแท้ๆ แบบนี้ก็เสียตะขอฟรีเลย นี่ก็คือการที่ผมหัวร้อนที่สุด นั่นก็คือต้องมาเจอฮันคนแรก โดไม่ดีสุดๆไปเลย ใครจะมาช่วยผม จะเป็นช่างเครื่องกลหรือว่านักจิต แล้วเราจะเฟส2แล้ว เอ้ย ขอบคุณครับที่มีเปิร์ก วิ่งยาว วิ่งยาว ชึบ ตามหลัง น่าจะไม่รอดนะ เพราะว่า วิ่งตามมาติดๆเลย เรียบร้อยครับ น็อกไปละ เอาจะอุ้มก็รีบๆอุ้มเลย ไม่มีเวลามาเล่นเยอะ โอ้โห เราเป็นคนจุกไม่เก่ง แต่ มันจะเล่นยากมากเลยกับการที่มาโดนตีตอนออกจากเก้าอี้พอดี คนมี perk อีกคนหนึ่งโผล่มาแล้ว ฮึบ แน่เฮ้ยแย่แล้วมีเงากระจกไป บอกว่าคงตีไม่โดนนั่นไงเรียบร้อยเลย โอ้ จบเลย บินละบาย